สวัสดีครับโมเอลสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้น้องเดินออกมาข้างนอกเหรอลูก
ใช่
อ๋อแล้วบ้านสวนทรงรักอยู่ไหนครับ
อยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นเหรอลูกเหรอโอเคเดินมาเที่ยวข้างนอกสนุกไหม สนุกมากเลยครับพูดสิ บอกหมามีสิอันนี้ต้นอะไรโอ้ยเก็บดอกไม้คุณยายด้วย เหรอดอกไม้ให้ใครครับ
ตักเอามาให้โนเอลกับปาเปียว
อ๋อให้โนเอลกับคุณปาปี
ของโนเอลอยู่ไหนลูก
อันไหนของคุณปาปีอันไหนของน้อง
ผมปาเปียนี้อ่ะ
อันไหนของคุณปาปี
นี่ไงของ
อ๋อโอเครถรถมานะหยุดหยุดหยุดอ๋ออันนั้นของคุณปาปีไหนของน้องอยู่ไหน
ของน้อง
ของน้องอันไหน
อันนี้
อันไหน สวัสดีครับลูกไหนของน้องอันไหน อันไหนของน้อง
ไอ้ของน้องของน้องอยู่นี่ค่ะ
พูดสิ ยกขึ้น
ของน้อง ของน้องอยู่นี่
อ๋อแล้วอันไหนของคุณมามีอันไหนของคุณยายยายมีไหมอ่ะ
ของวันนี้ของวันนี้อัน อัน
ยกขึ้นสิยกให้โชว์สิ แอะอะไม่ต้องกัดไม่ต้องกัดแบ่งกัน
นี่ของมามี
อ๋อโอเคโอ้โหรู้จักแชร์ด้วยโอ้โหสุดยอด อ๋อมีการแชร์ให้ด้วยโอเคปะงั้นเราเดินเดินไหนตรงไหนทุ่งตรงนี้อากาศดีไหมลูกทุ่งนา โอเค jogging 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 ครับโอ้โหเดินกลับบ้านสวนเหรอครับ ไหนหันหน้ามาดูหน่อยสิคนไหนหล่อ นี่ค่ะท่ามกลางทุ่งนานี่ค่ะเราออกมาข้างนอกกัน นี่ค่ะสุดยอดค่ะ อากาศสุดยอดค่ะวันนี้แดดร่มลมตก อากาศดีทุกๆวันเลยค่ะ ตรงนี้ข้าวของคุณเชียนนะคะนี่ค่ะ ทั้งครอบครัวของคุณเชียนค่ะตรงนี้ที่ของเขาทั้งหมดเลย แปลงนาใหญ่มาก แล้วเนี่ยค่ะบ้านสวนของเราก็ อยู่ที่นู่นค่ะตอนนี้ต้นไม้ปกคลุมหมดแล้วค่ะ ซูมให้ดูแล้วกันเนาะเนี่ยค่ะ เห็นแต่หลังคา สีแดงๆริบหรี่นั่นนะคะ กับแทงน้ำนะคะ บ้านสวนของเราก็ต้นไม้ เราอยู่ครบสี่ปีเนาะตอนปีนี้ค่ะสี่ปีแล้วค่ะสี่ปีเป๊ะเลย เมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายน สองห้าหกหกเนี่ยค่ะครบสี่ปี แล้วตอนนี้เราก็ เอ่อ ต้นไม้ของเราก็โตค่ะโตจนแบบปกคลุมบ้านเราหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ที่ของเราก็นู่นนะตั้งแต่นู่นนะคะต้นมะพร้าวต้นนู้นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวซูมให้ดู ที่ไม่ใหญ่หรอกค่ะสองไร่แต่มันที่มันยาวเฉยๆเนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะมองเห็นนกบินอยู่เนี่ยค่ะจากต้นนี้ค่ะยาวมานี่ ยาวมานี่เลยค่ะ นี่ค่ะยาวมานี่เลยนี่ค่ะจนมาถึง ตรงนี้ค่ะนี่ตรงขอบประตูเนี่ยค่ะ ก็มาถึงตรงนี้ค่ะ ยาวค่ะ โอเคเนี่ยค่ะยาวมาถึงตรงนี้เลย นี่ค่ะธงชาติไทยอุ้ยลมเย็นค่ะ ธงชาติเบลเยียม เอออากาศเย็นอากาศหนาวมาแล้วล่ะค่ะเย็นค่ะ ก็ลมจากทางเหนือค่ะ เห็นไหมคะดูจากจากธงชาติก็รู้แล้วค่ะ คือลมแรงแล้วก็ตรงแนวเลยนี่ค่ะลมดีจริงๆ
โซเวียต
ครับธงชาติเบลเยียมอ่ะกุญแจไปลูกเดี๋ยวน้องค่อยปิดประตู เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวให้ชมเนาะว่าจาก ข้างข้างหลังสุดอย่าเพิ่งปิดนะรอคุณยายก่อนแล้วก็เนี่ยค่ะจากขอบนี้ค่ะ พาชมนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือขอบหน้าประตูก็ที่ของเรา สองไร่ค่ะเล็กๆก็เนี่ยมาถึงตรงนี้เลยเดี๋ยวนะคะ พาชมให้สุดเลย เนี่ยค่ะของข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะ มาถึงสุด สุดตรงนี้ค่ะเสาที่เรา กั้นนี่ค่ะต้นมะพร้าว ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงไปนู่นเลยค่ะ ตรงไปนู่นเลยค่ะ แล้วก็ยาวเลยค่ะ โอเค อ้าวน้องเปิดประตูเล่นซะแล้ว นี่ค่ะก็
ตูเรียกปวดไปแล้ว
โอเคป่ะเดินเข้าเดินเข้าจะได้ปิด เนี่ยค่ะ อุ้ยท้องฟ้าสวยเอ้ยรอรอรอให้คุณยายเข้าก่อน อย่ากดเล่นอย่ากดเล่นครับ โอเคเอาปิดเลยครับลูกปิด น้องกดปิดสิคุณยายถ่ายวิดีโออยู่ กดประตูปิดครับผม ปิดประตูครับ ถอยถอยห่างๆถอยห่างๆมา โอเคชอบจริงๆเลยเนี่ยของเล่นของเขา ของเล่นชิ้นใหญ่ซะด้วย นี่แหละบ้านสวนทรงรัก หลานจะชอบระวังหนีบเท้า มา เสร็จแล้วครับมาเข้าบ้าน โอเคเข้าบ้านครับ เข้าบ้านครับผม
ของวันนี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับมือน้องนั่นแหละโอเค bye bye ทุกคนก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย สวัสดีครับด้วยสวัสดีหล่อๆทำยังไงสวัสดีหล่อๆ
สวัสดีครับ
โอเค bye bye ขอบคุณค่ะ ถือกระมังด้วยสิลูกซื้อถังอาหารปลาด้วยครับ ถังอาหารปลาไง